เว็บตูนซีซั่นสองที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว
จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ซีนกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับหัวใจที่เต้นตุ้มๆต่อมๆเพราะความลับกำลังจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะ
ความลับของซีนถูกเปิดเผยแล้วเหรอคะ ไม่จริงน่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้สิคะ ต้องไปลุ้นกันต่อเองในเรื่องนะ
นอกจากจะต้องตามลุ้นเรื่องความลับจะแตกหรือไม่แล้ว ก็ต้องมาลุ้นอาการแปลกๆของหนุ่มๆรอบตัวซีนด้วยนะคะ
ทำไมเหรอคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความใกล้ชิดหรือเปล่า เวลาอยู่ด้วยกันก็เลยมีโมเมนต์ให้เขินมากมายเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องนะคะ เพราะคนอ่านอย่างเราเนี่ยก็เขินและฟินหนักมาก
นอกจากเรื่องราวฟินๆแล้วซีซั่นนี้เราก็จะได้เห็นการดำเนินเรื่องที่เข้มข้นขึ้น มีบรรยากาศแห่งความรักและเหตุการณ์ให้หึงหวงด้วยค่ะ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
ต้องติดตามอ่านต่อในเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันพุธนะคะ
เพื่อนๆอยู่ทีมใครกันบ้าง พายเรือคู่ไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้นะคะ
สุดท้ายนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ